โอ้โห ดูฮะไม้มงคลของน้าเล็กที่ชื่อว่า เศรษฐีกอบทรัพย์ หรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์นะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทอง เมตตามหานิยม นี่ ใบสวยงามมากเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดของน้าเล็กก็คือ เศรษฐีกอบทรัพย์นะหรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์ เนี่ย เป็นไม้ใบสีเขียวๆสวยๆฮะคล้ายๆใบของ กุ้ยช่ายนะ เพียงแต่ว่า ปลายใบเขาเนี่ยพอแก่มันก็จะมี การไปขอดไปขดอยู่นะ เนี่ย เขามีชื่อว่าเศรษฐีกอบทรัพย์หรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์ นะ ยิ่งขอดเยอะเขาบอกว่ายิ่งเก็บตังค์ได้เยอะ อ่ะก็เป็นความเชื่อนะ ไม่ใช่ว่าปลูกเสร็จต้นเศรษฐีขอดทรัพย์แล้วจะรวยนะมันก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมตัวเองด้วยนะรู้จัก เก็บรู้จักออมนะ นี่แหละ ไม้สวยๆงามๆน้าเล็กเอามาฝากกัน คนนิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะ วันนี้ก็นี่แหละพามาชมไม้สวยๆงามๆที่เป็นไม้มงคลนะ เศรษฐีกอบทรัพย์นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจน่าเลี้ยงอีกชนิดหนึ่งนะ ความโดดเด่นของเขาก็คือใบสีเขียวของเขาเนี่ย เวลาที่ ใบแก่มันก็จะมีการขอดการขดการงอที่ส่วนปลายนะ ยิ่งขอดเยอะเขาบอกว่า ยิ่งจะห่อทรัพย์ได้เยอะเก็บทรัพย์ได้เยอะ นะ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะชอบดิน ร่วนซุยนะ ดินที่ถือว่า ชุ่มชื้นนิดนึงแต่ไม่แฉะนะถ้าแฉะก็ตายเหมือนกันนะ นิยมปลูกในกระถางที่แบบทรงเตี้ย แดดร่มรำไรนะไม่ใช่แดดจัดเกินไปนะ การขยายพันธุ์พวกนี้ก็โดยการแยก เง่านะเนี่ยของเขาเนี่ย มีเง่ามีรากนี่ก็แยกปลูกได้เลยนะฮะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อ ออกใหม่นะ ตามข้างๆเนี่ย ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ดินก็เริ่มแน่นแล้วนะปุ๋ยก็เริ่มน้อยเดี๋ยวนั้นแล้วก็เดี๋ยววันหลังจะ มาเปลี่ยนกระถางให้ดูนะ เนี่ยเลี้ยงยังไงให้งามแบบนี้ มีขอดเยอะๆเนี่ยโอ้โหสวยงามฮะนะ นี่ นี่แหละฮะ ไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภเงินทองนะเรื่องของเมตตามหานิยม ขอดเยอะก็ยิ่งเก็บเงินได้เยอะตามความเชื่อนะก็ว่ากันไปนะฮะ นิยมปลูกประดับไว้หน้าบ้าน เพราะชื่อนี่เป็นมงคลมากๆเลยเพราะว่าเศรษฐีนี่ชื่อก็เศรษฐีแล้ว กอบทรัพย์เนี่ยก็คือเศรษฐีกอบทรัพย์เศรษฐีห่อทรัพย์เศรษฐีขอดทรัพย์อะไรเงี้ย รับรองว่า ทรัพย์ไม่หลุดไปไหนแน่นอนเลยนะ อยู่ในพกในห่อแน่นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมไม้มงคลสวยๆที่น่าเลี้ยงน่าสนใจนะก็คือ เศรษฐีกอบทรัพย์หรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์ครับผมสวัสดีครับ